ขาไม่เดี๋ยวพ่อ
ขาไม้บ่เอาขาไม้เลยนี่เด้ หมูหนึ่ง
เอาไปแม่นบ่
เอาหมูนั่นได้ขึ้นมาบ่วานนี่
เอามา
นี่เราสิรอโอเคเอาเนี่ยไปอีกนี่นี่นี่เอาไปอีกเอาไปอีก เอาไปไว้ทั้งหมดแล้วลูกเครื่องเป่าหกตัว สวัสดีพี่น้อง <laughs> ค่าสอมตู้ อ่ะสอมตู้ครับเมื่อนี้ก็ถือว่า อ่าบอกพี่น้อง ไปนั่ครับมื้อนี้ว่ามื้อนี้วันที่สิบเก้าครับยี่สิบ ครับยี่สิบเอ็ดก็สิเดินทางลงเทพอ่ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามเอ้ยยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ครับ อ่าตู้ลำโพงก็จะเป็นชุดของว่าเทคพี่น้องก็ถือว่า อ่าของอมิเจอร์ของเฮียก็ยังใส่คือเก่าครับ เพราะว่า คนงานมันขาดเมื่อกี้นี่คนงานขาดก็ได้ว่าฝ่ายบริหารก็ได้ว่าก็คุยกันแล้วก็ ก็ได้ว่าสลับสับเปลี่ยนว่าเอาชุดที่ระบบไฮดรอลิกมาซอยเอ่อญาติรถตีเวลาครับพี่น้อง อยู่ในกทม ย่านทีมงานเฮาเป็นคนน้องใหม่แล้วก็ ย่านเฮ็ดบ่ทัน เฮ็ดบ่ทันก็เลยจำเป็นก็เลยต้องเอาชุดระบบไฮดรอลิกนี่ลงไปทั่วอ่าทั่วครั้งที่สามพี่น้องเพชรลำเพลิน ครับของอมิเจอร์ก็ยังคือเก่าครับใส่คือเก่าครับเพชรลำเพลินก็ยังของเป็นอมิเจอร์เซตของอมิเจอร์ทั้งเซตคือเก่าเด้อพี่น้อง แต่ว่าแค่ว่าช่วงระยะที่เด็กน้อยยังเฮ็ดงานยังบ่ทันได้แข็งแรงยังบ่ทันได้เข้าใจในในงานในระบบ ก็เลยได้ได้เอาชุดของระบบไฮดรอลิกของว่าเทคนี่ลงมาซอยส่วนกันพี่น้องสร้างให้เด็กน้อย ระบบต่างๆให้เข้าที่เข้าทาง อ่ะฝากติดตามพี่น้องทางให้กระสอมชุดมอนิเตอร์ ที่กิ่งอ่ะ สิเอาชุดของมอนิเตอร์ของน้องเก่ง อ่าชุดเก่าที่ประจำอยู่คือเก่าแหละครับมือมีของอ่าเพชรลำเพลินเฮา ทีนี้ก็เลย อ่ะน้องเก่งก็ได้คุยกันฮอดหกทุ่มเมื่อคืนก็เลยต้องจำเป็นก็ต้องมาซ่อมอ่าชุดเอ่อใส่ฟิวส์มอนิเตอร์ต่างๆ ที่ใส่ในระบบเพชรลำเพลินมือแรงครับแต่วันที่สิบเก้าไปยี่สิบไปแล้วก็ยี่สิบเอ็ดเดินทางจุดฮอดกทม ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ติดตาม ให้กำลังใจเพชรลำเพลิน เอ็ม เค Studio พี่น้องไปให้กำลังใจกันได้หลายในกทม ครับจากเทศกาลปีใหม่ สงกรานต์เรียบร้อยแล้วอีสานบ้านเฮาก็ลงกทมกันไปทำการทำงานพี่น้อง ตอนนี้ช่างไพก็อยู่น่าจะอยู่บ้านโนนสาด หันช่างไพจำบ่ผิดแต่จำผิดก็ขออภัยหลายๆตำบล หนองแวงอำเภอสมเด็จพี่น้องจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ บ้านเกิดช่างไพก็บ่ไกลครับจากนี้ไปบ้านนามะเขือแปดกิโล จากบ้านนามะเขือไปบ้านช่างไพบ้านท้องฟ้าโนนชัยก็บ่ไกลครับพี่น้อง ช่างไพเป็นคนกาฬสินธุ์นี่แหละครับแต่ว่าอยู่ละเอียดโดน พอดีก็เลยได้คุยกับน้องเก่งก็ได้ได้เอาตู้มอนิเตอร์มาซ่อมละ เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้เช็คซ่อมก่อนแป๊บเดียว อ่าเช็คซ่อมก่อนจังเรียบร้อยจังเอาไปไม่ยากดอก ก็เลยได้ เช็คซ่อมมอนิเตอร์ประมาณสิบใบครับเดี๋ยวน้องปาล์มสิมาจูนระบบเสียงให้ใหม่มื้อนี้ลูกปาล์มมี ครับ ที่ เอ ที เอ็ม เฮาสิได้มาจูนระบบเสียงระบบต่างๆให้กับเขากับคอนเทนเนอร์ครับ เพื่อให้พี่น้องได้รับติดตามได้ชมระบบเสียงระบบการแสดงของเพชรลำเพลินครับกับ เอ็ม เค Studio คู่กันไปครับ ว่าสิเป็น เพชรลำเพลินอามิเจอร์ เอ็ม เค Studio แล้วก็ วัจนศิลป์วอเทควาเทคล่ะพี่น้อง เอ็ม เค Studio ครับพี่น้องอยู่ในสังกัดของเฮาพี่น้องกันน่าสิสงสัยว่าเอ้าชุดของอามิเจอร์ไปใส่อยู่คือเก่าพี่น้องยังเหมือนเดิมครับเสียงกับปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมครับ ระบบของอามิเจอร์ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วาเทคก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างครับแค่สลับสับเปลี่ยนกัน ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เข้าใจเด้อครับ <laughs> หางเดียวไปสิไปด่ามากสร้างไพ่เอ้าหายไปไส มันนี่เป็นเงาจังน้อยพี่น้องเดี๋ยวมันติดแสงแดดขึ้นไหนเดี๋ยวสร้างไพ่ เออนี่มาทางนี้บ่มีเงา ครับ มีเงาจังหน่อยคือกัน ครับเป็นทองเหลืองนะครับเป็นแสงแดดสะท้อนมา ครับอยู่ใต้โฮมโพของ หลวงปู่ ครับวัดว่าอารามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบริเวณวัดอารามครับสาธุลูกหลานก็ได้มาพึ่งบุญอาศัยใบบุญของ วัด สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับประจำบ้าน โนนสะอาดครับ ตำบล หนองแวงบ่สร้างไฟครับเอาไป อำเภอสมเด็จเท่าพี่น้อง ที่จริงสร้างไฟก็มาดูครับแต่เป็นวัยรุ่นแต่เป็นบ่าวสำหน่อยก็มาดูครับ อ่าเดี๋ยวสร้างไฟคุยไปน้ำซ่อมไปน้ำเนาะพี่น้อง เอาล้อลูกปามี่มา ครับ ล้อลูกปามี่มาแม่เล็กรุดขึ้นจากไหนมันกุลิกกุลิกอยู่พี่น้องอ๋อ น็อตมันคายพี่น้องน็อตคาย บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยวแก้ไข น็อตคายซื่อครับ กลิกกลิก น็อตคายเดี๋ยวหากุญแจ เดี๋ยวเป็นได้บ่ โอ้ได้พอดีวะ นี่อ่ะน็อตคายตัวพี่น้อง สร้างไฟก็ว่าอยู่มันเป็นกุลิกกุลิกอยู่ ตัวนี้ก็คาย อ๋อน็อตคายออกพี่น้องบ่ได้แท้ สร้างไฟก็ว่าอยู่อืมน็อตคายพี่น้องน็อตคายออก ให้กำลังใจกันได้หลายเด้อพี่น้องเด้อครับ มาใกล้บ้านสร้างไผ่ก็ ใกล้บ้านเลยเด้อพี่น้องเนี่ย ในความดูแลสร้างไผ่ก็ได้มอบหมายจากเฮียใหญ่ครับของอามิเจอร์ของเฮียส่งเฮา ครับ ร่วมด้วยกับ เดินทางนำกันอามิเจอร์เพชรลำเพลิน เอ็ม เค Studio พี่น้อง ครับ ในความ ไว้ใจของเฮียครับอามิเจอร์มอบให้ทีมงาน ดูแลครับขับเคลื่อนด้วยน้องเก่งครับอยู่เพชรลำเพลินครับ วัฒนศิลป์กับขับเคลื่อนด้วยน้องวุฒิลูกวุฒิครับ มงคลสตูดิโอ พี่น้อง เอฟ ซี ถามหาช่างไพก็อยู่คือเก่าครับอยู่เหมือนเดิมครับบ่ได้ทิ้งบ่ได้ไปไสครับอยู่กับเพชรลำเพลินครับ อยู่กับลูกกับเต้าครับอยู่กับน้องกับนงนี่แหละครับบ่ได้ไปไสพี่น้อง บางเทื่อช่างไพบ่ได้ไปก็ให้น้องเก่งไปคุมแทนพี่น้อง ครับ พี่น้อง เอฟ ซี บ่เห็นช่างไพบางเทื่อเทื่อ อยู่เหมือนเดิมพี่น้องบ่ได้ไปไสครับบางเทื่ออาจจะติดภารกิจ ขนาดไป บ่ค่อยได้ออกงานพี่น้องฝุ่นก็ยังเยอะว่ามันก็คือว่าเนาะพี่น้องเดี๋ยวฝุ่น บางบางมองกับ ฝุ่นภูเขาโอ้ยฝุ่น ไปให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องในกกทมครับ ครับผู้ใดข้องใจ ครับ พี่น้อง เอฟ ซี ข้องใจก็ทักถาม โทรถามก็ได้พี่น้องโทรถามเบอร์ช่างไพศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ เก้าห้า ศูนย์เก้าห้าห้าสองสี่ศูนย์ห้าหกเก้า ครับโทรถามมาเออช่างไพครับ เป็นหยังเพชรลำเพลินก็บ่ได้เอาตู้เอ่ออามิเจอร์ลงมาครับช่างไพก็ติดต่อพี่น้องไปนำครับคุยกันไปนำเนาะพี่น้อง บ่ได้เอาลงไปก็ย้อนว่ามันเล่นในกทม ย่านลูกลูกย่านทีมงานเฮ็ดบ่ทันครับสาเหตุครับ ย่านเฮ็ดย่านรถติดเวลา สี่โมงยังสิได้แล่นหาไปงานในกรุงเทพมันเล่นตะเวนไหมครับห้าโมงหกโมงเลยต้องแล้วห้าโมงต้องแล้วแล้ว ก็ห่วงใยกันพี่น้องห่วงใยน้องนงห่วงใยพยาบาล กับน้องทูนครับพยาบาลสายจวดน้องพร ห่วงนีน่าห่วงนีโน่ห่วงทีมงานครับ ก็ได้ได้เอาชุดระบบไฮดรอลิกของว่าเทคลงไปส่วนซะก่อนครับช่วงนี้ซ้ำเขาที่เขาทางพี่น้อง ซ้ำเขาที่เขาทางเลยก็ ระบบต่างๆก็ ต่อไปก็สิเฮ็ดเป็นระบบไฮดรอลิกเบิดทั้งล่ะครับทั้งสองชุดล่ะครับ อดใจรอจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อดใจรอจักหน่อยคือสิบ่นั่นดอกครับช่วงระยะนี้ก็ มันก็คือโควิดครับเส้นอยู่ครับบางหม้องก็ให้เล่นบางหม้องก็บ่ให้เล่นนะพี่น้อง มันอาจสิบ่ทันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เข้าใจตามสถานการณ์เนาะพี่น้องเนาะบ้านเมือง ใจทีมงานหามาได้เล่นปุ๊บนี่บ่มีหม้องหยุดมื้อหยุดนี่ ก็สิลุยเลยครับพี่น้องลุย ฝากฝากไว้นำครับเพชรลำเพลิน ครับ เอ็ม เค Studio ครับวัฒนศิลป์ เอ็ม เค Studio ฝุ่นก็หลายพี่น้อง มันก็ปัดบ่ไหวดอกพี่น้องเว้าแล้วก็ได้ ปัดแล้วก็สิมีก็ฝุ่นก็ได้
ครับเย็น มากินข้าวครับละไพ่
สวัสดีครับ
กินข้าวครับ
เอากล้องมาพี่ล่ะรถมาบ่ได้ดอกมันแคบ
เอา มาได้บ่
บ่รถอยู่ในเลย ออกบ่ได้
อ๋อ
เอาแต่กล้องมานี่
เอากล้องมาถ่ายรถผมนี่ก็ได้ดอกครับ
เอากล้องอ่ะสองกล้อง
ครับ เฮ็ดมาฮอดโดนแล้วบ่
โดนแล้ว ฮอดเที่ยงก็ฮอดตอนโทรหาลุงแขกกันล่ะ
ทางเที่ยผม หาใส่จอข้างสายแลนพอมีบ่
เดี๋ยวให้เด็กน้อยหาให้
ก็โตโตบนมีแล้ว
เขาว่าคือว่าสายไฟบ่ได้เอามา
เอามาอยู่ครับ โอ้แต่ว่า
ที่ที่เราถามอ่ะ
แต่ว่าซ้ายขวาบ่ได้มาผมเอามาแต่จอบนน้อยอะเมตรคูณเมตรนะครับ แต่ว่าคิดว่าสองสองข้างนี่ผมว่าสิบ่ทันใช้นะสิใช้แต่จอบนน่ะเป็นโฆษณา สินค้าไป โฆษณา โลโก้
อันทั้งคางใส่บ่เต็มเด้เพราะว่ามันนั่นน่ะ
บ่ครับครับบ่เป็นหยังครับ
เด้ๆมันได้แค่นั้น
โอเคครับ
มันพื้นที่บ่ได้พื้นที่มันแคบใส่แค่สอง
ครับพื้นที่ห้อง ห้องรถไปมันแคบลดลงไป
เดี๋ยวสิบอกเราก็ลดลงตามสภาพ
ครับ ลดลงตาม แต่ว่าอันกับที่ไอ้จอนี่ผมสิเฮ็ดเป็นโฆษณาอามิเจอร์ว่าเทคจั่งซี้เพชรลำเพลินคือไม่ใช่ เอ็ม เค จั่งซี้แม่บนหลังตู้นี่
ค่ะ ค่ะ
ครับ แต่ว่าเพิ่นให้เพิ่นเอาคอมมาอยู่พูดเอาคอมมาอยู่
ส่องอยู่เจ้าเจ้าเข้ามาอีกข้างหลัง
จอดได้แต่ว่า
ได้มาได้ไหมเขาบ่ได้มาหาต้นไม้ได้
แต่ว่าบ่อยากให้เหยียบฮากโพปานใด ย้านเพิ่นเจ็บ อะ ห้วยฮากก็ย้านเจ็บเด้อ
แล้วกองมานี่
หลานถอยออกเด้อจะเหยียบเด้อยามมันเฮาก็
สอง
ครับผมก็ติดเก็บแล้ว
อ้อยก็สิเก็บตั่ว <laughs>
เดี๋ยวมาหาเออเด้อ
คิดคิดอยู่เด้ ต้อง นี่ไว้ตัวเย้
หืม
ย้านเนาะอยู่ในวัดในวาคือว่าล่ะครับ
อันนี้เศร้านี่กันอันนั้นผิดพลาดแล้วเศร้าใจหาเดี๋ยวสองคนนี้มานี่บางอันนั้นมันเบี้ยวบ่มา
ฮะ เด้ เอาเดี๋ยวบ่มีหยังดอกคัน
มันมันท้องเสียกระทันหัน
คัน คันคน
ป่วยกระทันหันเขามาบอกแต่
ครับ
ตอนกำลังสิออกมาแล้วแปดโมง
คันคนบ่พอเดี๋ยวก็เก็บซอยกันเลยบ่เป็นหยัง
อันตัวนี้อันได้อยู่หมายถึงอันตัวที่ไปตอน
ครับ
ตัวที่แบ่งคนใหม่อีกนี่จัดคนใหม่
เอาบ่เป็นหยังคนเราหลายอยู่ดอกซอยกัน
ค่ะ ตัวมื้อนี้กับมื้ออื่นนี่ได้อยู่เพราะว่าเขามานำแต่ว่าตัวที่ไปกรุงเทพอ่ะสิให้ไปแค่สองคน
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าเขาต้องอยู่เก็บของสิเปลี่ยนกันใหม่
เย้บ่ได้ไป
แม่นสิเปลี่ยนกันใหม่ไม่ต้องให้ ต้องให้อ้ายแล้วไป
ครับครับ
ได้ได้ไปนำแค่คนเดียวไปหาไปหาคนไปพุ่นสองคน
เอาให้อ้ายไป เอาเด็กน้อยเราเป็นอยู่นี่หลายอยู่
ค่ะเอาสามเอาสามคนขึ้นให้
เอาปลาโกซอยแล้วก็มุนนไสอะ
ค่ะ อันอันที่ไปอันกรุงเทพอ่ะ
ครับ ครับน้องโลก็ไปอยู่ครับ เอาไปซอยกันนะก่อนเย้
เพราะว่าสิไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนรถกันอยู่อันสารคามเขาสิเขาสิอยู่เก็บของกับกับสร้างสองคน
ครับ ครับผม
จะได้คิวมาผิดพลาดกันอีกหาคนแห่งยาก
โอ้
ก็เลยสิเก็บอาศัยหลายมือเอาเฮาไปเก็บแล้วก็กลับมาขนใหม่ก็แล้วบอกว่าเด็กน้อย
ย ก็ซอยซอยกันไปแล้วครับได้อยู่ดอกครับเด็กน้อยเราหลายอยู่
อันเราโทรมาหาพี่พบอยู่เมื่อคืนนี่
บ่
ว่าจะให้หาคิวเทียเดียว หลังจากมาจากอันกรุงเทพ
ครับ
แต่ว่าสิขอตัวนี้ก่อน
ครับๆอ้อ
บัวขาว ขอให้เป็นค่าเดินทางก่อน
ครับครับครับ
แต่บ่ได้บอกกับเรา แต่ว่าเราโทรมาว่าตัวหาคิวจะให้ที่เดียวของเดินจากวันนี้ไป
ครับ โอ โอเคโอเค
แต่ว่ารู้สิขอค่าเดินทางของตัวนั้นก่อน
ครับผม
บัวขาว
ครับ
บอกแล้วเนี่ย
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมบอกน้องเขาเด้อ
ว่าเรานัดมือซื้อนั่นแต่ว่าเราให้ได้โอน
ครับเดี๋ยวผมบอกน้องเขา
เสียไว้เป็นค่าใช้จ่ายเดินทางนี่แหละ
ครับ บ่ยากเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกน้องบ่ยากว่า
จ้าของของบัวขาวจ้ะ
ครับผม
ที่เหลือก็เป็นหาคิวตามเราว่าล่ะ
ครับผมครับ
หาที่เราจะให้ที่เดียว
ได้เย้ได้
เดี๋ยวกำลังแบ่งแบ่งคนใส่
<laughs> แบ่งใส่กันครับ มีเด็กน้อยหลายอยู่ดอกครับหลายหลาย
ได้ได้อยู่มื้อนี้มาสาม
ครับ
แต่ว่ามื้อกรุงเทพน่ะสิให้เราไปสองคน
เดี๋ยวผมเอาเด็กน้อยครับผมซอยก็ได้ดอก
จ้ะเขาสิอยู่ อยู่เก็บของอยู่สารคาม
ครับผมครับ
ห้าจอเจ็ดจอพุ่น ยาวอยู่
<laughs> งานหลายธรรมดาแหล้วครับ
โอ้ สายเต็มเลยมาจอเฮ็ดไง
อา
เจ้าก็ใส่สาย
เอาเต็มเลยก็ได้
เอา
เลย
ว่าว่าว่าต่อว่าต่อสายเฮ็ดได้
เอาเอา
เออเจ้าก็ต้องเอาสายใส่พร้อม
หมด
<laughs>
เห็นไหมเจ้าของมาแต่ตัวสิเอาสายใส่พร้อมแหม
เออตัวก็ต้องใส่พร้อมตั่ว power ปลั๊กแหล้ว
เออแล้วแต่เฮ็ดแต่ว่าเฮ็ดให้ซื่อแต่ว่าต่อเอารถ
ก็เลยแต่เจ็ด
<laughs> เฮ็ดอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวบูธมาเดี๋ยวให้เด็กน้อยไล่ซอยแป๊บเดียว
ว่าต่อได้เบิดเฮ็ดได้เบิด
เราเรามาหอดนี่แล้วเราแวะตัวเอทีเคอยู่
หมอ ไฟสว่างก็เอามาให้ซอยอยู่เด้อล่ะหมอหั้นบ่พอก็จั่งค่อยว่ากัน
เออบ่สมพ่อติดใส่โบสถ์ทั้งยังไปรถมักติดติดแต่มัน
ใส่โบสถ์
<laughs>
แมวรถมาแกล้ง
อยู่รถบูธเอามาห้าหกดวงก็อยู่เทิงรถหกล้อมันหกเจ็ดแผง
มันจะอ้อมใส่ในคือแคบ
พอดีอ้อมทางหลังครับอ้อมหลังนี่แหละครับ
อ้อมไปพุ่นบ่ไม่แคบเลย
อ้อมเพิ่นก็สิอ้อมนี่แหละครับนี่หน้าโบสถ์เพิ่นมานี่แหละครับประมาณนี้ล่ะผมว่า เพิ่นก็สิบ่ให้คนเพิ่นเข้าโบสถ์เข้าหยังนะครับ
ยันใส่ได้แต่สองอัน สองแถว